สึกอย่างไร เวลาจะนอนหากนอนหงายก็หายใจไม่ออก ก็ต้องนอนตะแคงเอาหมอนมาหนุนท้องเอาไว้ จะลุกจะนั่งจะเดินจะเหินก็กลัวพลั้งกลัวพลาด แม้แต่กระทั่งจะกิน ก็ยังนึกว่าลูกจะแสบท้องไหม ลูกจะดิ้นอยู่ในท้องไหม ระยะเวลา9 เดือน มันนานไหมครับพ่อนาค พ่อนาคลองเอาขันน้ำหรือกระติกน้ำมาอุ้มไว้สัก10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง พ่อนาคจะเมื่อยจะหนักไหมครับ แม่เคยบ่นให้นาคได้ฟังไหม ลูกเอ๋ย แม่ท้องละมาลำบาก มันเหนื่อยมันทรมาน แม่เหนื่อยนะลูก แม่เคยคิดค่าเลี้ยงดูจากนาคไหมครับ แม่เคยขอค่าเช่าท้องของแม่ไหมครับ แม่เป็นตายเท่ากัน ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อแลกกับชีวิตของลูก พระคุณแม่ยิ่งใหญ่เหนือขนานับ จะเอาภูเขาทั้งโลกมาเปรียบเทียบก็ไม่อาจเปรียบเทียบได้ จะเอาตาชั่งไหนมาชั่งมาตวงก็ไม่อาจชั่งได้ นาคจะบวชสัก10 ชาติ ก็ไม่อาจบวชแทนพระคุณพ่อแม่ได้ นาคจะกรีดเลือดกรีดเนื้อ ให้แม่ได้กินให้พ่อได้กิน ก็มิอาจแทนพระคุณของแม่ได้ พระคุณแม่ของฉันนั้นยิ่งใหญ่ ท่านผู้ให้อุทิศทุกสิ่งสรร ถนอมเลี้ยงเฝ้าดูลูกถูกชีวัน แม่กีดกันภัยทุกอย่างไม่ห่างไกล ในวันนี้ลูกกตัญญูบูชาแม่ บังเกิดแก่สายตาชนคนไหนไหน ตอบแทนคุณวันนี้ไม่สายไป ก่อนแม่ไซหลับตาไปไม่ลืมเลือน บวชให้แม่วันนี้บวชให้พ่อวันนี้ ดีก็รอบวชหน้าไฟให้พ่อกับแม่ บวชให้แม่วันนี้พ่อวันนี้รับรู้ได้แล้ว ดีกว่ารอบวชหน้าไฟและไปเคาะกะโหลกให้พ่อกับแม่ได้รู้ว่าแม่ลูกบวชให้แล้วนะ วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับพ่อนาคทั้ง3 ท่านด้วย นาคเคยโกหกแม่ไหมครับ เคยพูดไม่ดี เคยส่งเสียงดังเคยประชดชันใส่แม่ไหมครับ เคยทำให้ผู้หญิงคนนี้ ช้ำใจเสียใจหรือมีน้ำตาหรือเปล่าครับ หากนาคไม่เคยพ่อหมอก็ขออนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วย แต่ถ้าหากเคยทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้นาคทั้งสามท่านกราบลงที่ตักของคุณแม่ครับ กราบค้างไว้แล้วบอกว่าแม่ครับลูกขอโทษนะครับสิ่งที่ลูกทำผิดไป ทั้งที่ตั้งใจก็ดี